รายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ของเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหลืออีกสองวันก็จะถือว่าสิ้นของปีเก่าแล้ว นะวันนี้อากาศก็ยังเย็นอยู่ที่ สิบเก้า องศา <coughs> ช่วงนี้เป็นเทศกาลที่เราเรียกว่าส่งท้ายปีเก่า ที่วัดป่าหนองไข่นกก็จะเชิญญาติโยมทั้งหลาย มาสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่า ในวันที่ สามสิบเอ็ด <coughs> ธันวาคม เราจะเริ่มตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะ อันก็ขอเชิญชวนญาติโยมมาสวดมนต์ สวดธรรมจักร สวดกฎอิทัปปัจจยตา สวดปฏิสมุปบาท และเจริญพระปริตรทั้งหลายที่ ที่มีอยู่ในหนังสือนะ เพื่อทำให้เกิดสมาธิ ทำให้เกิดปัญญา และทำให้เกิดเป็นพร ในปีใหม่นี้ในนามของอาตมาภาพในวัดป่าหนองไข่นกก็ถือโอกาส นำพรของพระพุทธเจ้ามากล่าวให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังกัน พรของพระพุทธเจ้าไม่ได้มีความยาวอะไร <coughs> ไม่ใช่สัพพิติโย พรของพระองค์ทรงตรัสว่าเอวังโหตุ ไหนนี่คือพรที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส เอวังโหตุ แปลเป็นภาษาไทยออกมาว่า ขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จ ขอความปรารถนาของเธอนั้นจงสำเร็จนะใส่บุคคลเข้าไปด้วย ฉะนั้น <coughs> เมื่อเราทั้งหลายปรารถนาอะไร ใครจะไปรู้ แต่คำพรที่พระเจ้าทรงตรัสนี้ชัดเจน ขอความปรารถนาของเธอนั้นจงสำเร็จ มีที่มาแห่งคำอวยพรอันนี้ก็คือ <coughs> พระเจ้าทรงตรัสกับ พระนางสุปาวาสา ซึ่ง <coughs> ท้องแก่อยู่เจ็ด เดือนเจ็ดวันเจ็ดปีที่ไม่คลอดนะ ก็เลย ให้ให้สามีไปขอพรพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็ทรงตรัสว่า ขอความปรารถนาของพระนางสุปาวาสานั้นจงสำเร็จ นะพอสามีกลับไปพระนางสุปาวาสาก็คลอดบุตรออกมา เป็นพระศิวลีคลอดออกมาแล้วก็เดินได้ วันรุ่งขึ้นก็นิมนต์พระพุทธเจ้าไปฉันอาหารที่วัด และต่อมาก็ <coughs> เอาพระศิวลีมาบวชเป็นสามเณร อันนี้มีมาในพระพุทธศาสนา คำอวยพรอันนี้อาตมาเห็นว่าชัดเจนมาก เอวังโหตุ ขอความปรารถนา นั้นจงสำเร็จ เพราะใครจะไปรู้ว่าโยมปรารถนาอะไร นะ แต่ถ้าปรารถนาตั้งมั่นอยู่ในหลักธรรม เช่นปรารถนาเพื่อบรรลุโสดาบัน ปรารถนาเพื่อเข้าใจในธรรมะคำสอนของพุทธเจ้า ปรารถนาว่าขอข้าพเจ้าจงไปสู่สุคติโลกสวรรค์ จงได้ไปเกิดในตระกูลสูง จงเป็นผู้มีโภคทรัพย์สมบัติ แต่เราก็ยืนอยู่บนหลักหลักธรรมด้วยนะ ต้องมีทานมีศีลมีภาวนา ถ้าอย่างเงี้ยสำเร็จ <coughs> ในหลักธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสว่า มันจะสำเร็จเลยสมปรารถนา มีธรรมห้าประการคือหนึ่งมีศรัทธา เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า ว่าพระเจ้าตรัสรู้ เชื่อมั่นในพระธรรมคำสอนของพุทธเจ้า พาเราออกจากทุกข์ได้ แล้วเชื่อมั่นในพระสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติดี แล้วตัวเองก็มีศีลด้วย อันนี้คือศรัทธาข้อแรก มีศีล ศีลตั้งแต่ศีลห้าตั้งใจสมาทานเอา ศีลคือการสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย ศีลเป็นบาทฐานแห่งการเจริญสมาธิ <coughs> นะ มีทาน มีศรัทธา มีศีล มีสุตตะ คือการฟังธรรม ฟังธรรมของใครธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ มีหลายรูปแบบมาทั้งพระไตรปิฎกก็มีทั้ง <coughs> ภาษาบาลีก็มี ทั้งในบทที่เราสวดกันก็มี ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นั่นก็คือพูดถึงอริยสัจสี่เลยเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะอันนั้นก็คือเป็นบทธรรมใหญ่เลย ไปจนถึงกฎอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาท อิทัปปัจจยตาก็คือสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี ภาษาบาลีว่าอิมัสมิงสติอิทังโหติ แปลว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอาสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป อันนี้เป็นภาษาบาลี แล้วก็อธิบาย <coughs> สี่บาทคาถาด้วยปฏิจจสมุปบาท เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ก็ยาวไปเลย สายเกิดมีสิบสองปัจจัยการ อย่างเงี้ย <coughs> อันนี้มีเหตุมีผลนะ อันนั้นการที่จะได้พรก็คือหมั่นฟังธรรมสุตตะด้วย แล้วประการข้อต่อไปคือจาคะรู้จักเสียสละ รู้จักบริจาคปัจจัยเงินทอง และรู้จักให้อภัยทาน และประการสุดท้ายคือมีปัญญาคือการรอบรู้ในขันธ์ทั้งห้า ว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นของไม่เที่ยง ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ขันธ์ทั้งห้าที่เรามีอยู่นี้เป็นทุกข์ เป็นของแตกสลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ธรรมห้าประการนี้จะทำให้พรของเราที่ <coughs> ขอความสำเร็จจะเกิดขึ้น นั้นคำอวยพรบางอย่างอาตมาก็ ก็อยากตำหนิเหมือนกันอย่างเช่นคำอวยพรว่า ขอให้ หลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนอย่างเงี้ย ให้เงินทองไหลมาเทมาเหมือนแม่น้ำคงคาอาตมาว่าคำอวยพรอันนี้ไม่จริงเป็นคำอวยพรเพ้อเจ้อ แล้วขอให้อายุหมื่นหมื่นปี ก็ไม่จริง เพราะอายุของคนมีแค่ร้อยปีนะไม่ถึงหมื่นปีนะ <coughs> แล้วก็อะไรอีกล่ะที่ เพ้อเจ้อในเรื่องของพรนี้หลายอย่างที่ญาติโยมหลายคงได้ฟัง ถ้าหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนใครจะไปทำการทำงาน ทำทำไมงั้นหลับก็ดีกว่าก็ได้หมื่นหนึ่งตื่นก็ได้แสนหนึ่งอย่างเงี้ย อันนี้เป็นคำอวยพรแบบเพ้อเจ้อไม่จริงนะ แต่หลักของพุทธศาสนาต้องกระทำด้วย เมื่อเราอย่างเช่นพระองค์ทรงตรัสว่าเธอจะหวัง มรรคผลนิพพาน จะเกิดขึ้นกับเธออย่างแน่นอนเมื่อเธอมี สติขณะที่ก้าวไปขณะที่ถอยกลับขณะที่คู้ที่เหยียดการยืนการนั่ง การเจริญอานาปานสติหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้หายใจเข้ายาวก็รู้หายใจออกก็รู้ หายใจเข้าสั้นก็รู้หายใจออกสั้นก็รู้ทำกายสังขารให้ลำงับหายใจเข้าหายใจออก อันนี้มันเข้าปฐมฌานเลยล่ะ <coughs> เมื่อเธอทำได้อย่างนี้เธอจะปรารถนาอะไรมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติก็ย่อมได้ ไม่ต้องไปขอให้ใครมาให้พรเธอ นั่นพรเกิดจากการกระทำของเธอแล้วอย่างเงี้ย อันนี้แหละญาติโยมทั้งหลายเราจะไม่เพ้อฝันว่าเอาแต่พรอย่างเดียวแล้วก็ไม่ทำใช่ไหมฮะ <coughs> ในปีใหม่นี้จึงถือโอกาสฝากบทพรที่พระเจ้าทรงตรัสว่าเอวังโหตุ ขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จ และโยมก็เดินตามสิ่งที่โยมกระทำด้วย ทำในความดีหมั่นให้ทาน หมั่นสมาทานศีลหมั่นเจริญสมถภาวนา โยมได้แน่นอนละโสดาบันสกทาคามีอนาคามี ไปจนถึงพระอรหันต์อย่างแน่นอน อันนี้สำเร็จแน่ แล้ว <coughs> เมื่อเราเจริญ สิ่งเหล่านี้เสมอเสมอเนี่ยมันเป็นพร ที่พระเจ้าทรงตรัสว่าเมื่อไรก็ตามเธอมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ศีลก็จะมี ปัญญาก็จะมีเห็นไหมฮะ เมื่อปัญญามีศีลก็มีพระเจ้าทรงตรัส ปัญญามีที่ไหนศีลก็มีที่นั่นปัญญาไม่มีที่ไหนศีลก็ไม่มีที่นั่นเห็นไหมฮะ อันนี้คือหลักการและหลักเกณฑ์ที่พระเจ้าทรงตรัส นั้นเราทั้งหลายเวลาจะให้พร ก็นึกถึงบทนี้เอวังโหตุสั้นดีแล้วก็ ขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จ นะเราจะไปรู้เรื่องเขาปรารถนาอะไร ถ้าเขาปรารถนาไม่ดีก็พบแต่สิ่งไม่ดีแน่ๆนะ ถ้าปรารถนาดีขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีสติปัญญาที่เฉียบแหลม แตกฉานในธรรมะของพระพุทธเจ้าและขอให้ข้าพเจ้ามีดวงตาเห็นธรรมของพระพุทธเจ้าขอข้าพเจ้าไปสู่สุคติโลกสวรรค์ด้วยการกระทำ มีทานมีศีลมีภาวนานี้อย่างเงี้ยสมปรารถนา นะ แต่ทานก็ไม่ทำศีลก็ไม่มีภาวนาก็ไม่มีแล้วจะมาปรารถนาว่าขอให้ข้าพเจ้าไปเกิดสุคติก็คงเป็นไปไม่ได้นะก็เราไม่ได้ทำอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ นั่นพระเจ้าทรงสอนว่าโลกมนุษย์นี่แหละ เป็นการที่มาทำบำเพ็ญความเพียร ทำแล้วมันเกิดผลอย่างเช่นการให้ทานเนี่ยมันเกิดผลแก่ตัวของท่านเอง แก่ผู้ให้เอง เขาให้ทานขอย่อมได้อายุวนะสุขภละและปฏิภาณ คือเห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่าโอ้ทรัพย์สมบัติที่เรามีนี่ มันอำนวยความสะดวกให้เราขณะที่ยังมีชีวิตเท่านั้น ตายไปแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้อย่างเงี้ย เราเห็นโทษเห็นภัยจากการที่มีทรัพย์สมบัตินั้นเราก็เอาทรัพย์สมบัติมาแบ่งปันให้ทาน ถ้าทำอย่างเงี้ยโยมจะปรารถนาอะไรมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติก็จะย่อมได้อย่างเงี้ย บทธรรมที่พระเจ้าตรัสไว้หลายตอนมากอย่างเช่น เมื่อเธอมีศรัทธาตั้งมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วมีศีล เป็นที่รักแล้ว เธอจะปรารถนาอะไรมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติก็ย่อมได้ ได้โดยไม่ยากนัก เห็นไหมฮะ <coughs> อันนี้เมื่อเราไม่มีสิ่งเหล่านี้ไม่มีศรัทธาคือความเชื่อ ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมจริงพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนแต่เรื่องความจริง ศีลก็ไม่มีสุตตะคือการฟังธรรม ของพระพุทธเจ้าก็ไม่มีจาคะการบริจาคก็ไม่มีปัญญาการใคร่ครวญรอบรู้ในขันธ์ทั้งห้า ว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาก็ไม่มี ก็ไม่พิจารณาอยู่ในส่วนนี้ก็ไปในกลุ่มของนรกสเดชานเปรตวิสัยใช่ไหมฮะ <coughs> พอถึงตรงนั้นเราจะมาขอว่าขอให้พรนี้จงช่วยก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้ <coughs> หลักของพุทธเราสอนเรื่องการกระทำ เช่นพระองค์ทรงสอนว่า บุรุษผู้หนึ่งมีภารกิจที่จะข้ามไปแม่น้ำฝั่งนู้น น้ำก็ตื้นแค่กาเดินได้ แต่บุรุษนั้นไม่เดินมาสวดอ้อนวอนอยู่ฝั่งนี้ว่า มาอยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งที่เขาอยู่นั่นแหละขอฝั่งโน้นจงมาหาเขาขอฝั่งโน้นจงมาหาเขา นั่งสวดนอนสวดนะ พระเจ้าก็ถามว่าพราหมณ์บุรุษนี้เป็นผู้ฉลาดหรือเป็นคนโง่ พราหมณ์เขาบอกเป็นคนโง่พระเจ้าค่ะฝั่งที่ไหนมันจะมาหาเขาถ้าเขาไม่ไม่เดินไป มันจะสำเร็จประสงค์สำเร็จจุดมุ่งหมายได้อย่างไรนะถ้ามันเป็นไปได้อย่างนั้นทุกคนก็ไม่ต้องไปไหนนั่งสวดนั่งอ้อนวอนเอาเนี่ยพุทธเจ้าก็เลยใช้อันนี้แหละบอกนี่แหละพราหมณ์ ถ้าเรามัวแต่สวดแต่อ้อนวอนแล้วไม่กระทำ สิ่งที่ควรกระทำให้มันจริงๆจังๆแล้ว มันจะสำเร็จผลได้อย่างไร เห็นไหม นั้นท่านทั้งหลายมัวแต่สวดอ้อนวอนแล้วก็ไม่กระทำความดีด้วยกายวาจาใจแล้วมันจะได้อย่างไร เห็นไหม อันนี้ชัดเจนมากญาติโยมทั้งหลายพระเจ้าทั้งหลายเนี่ยถ้าเราอยากจะดีก็ต้องทำดีด้วย มันเหมือน <coughs> เป็นเจ้าอาวาสเนี่ย เจ้าอาวาสแปลว่าผู้มาช่วยรักษากิจการของพระศาสนานะอาวาสก็คือวัดเนี่ย <coughs> ได้มีโอกาสสร้างบารมี สร้างบารมีเช่นดูแลเสนาสนะอนุเคราะห์ ชุมชนอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณร และได้เห็น <coughs> สิ่งอื่นๆทั้งหลายเนี่ย แล้วก็ได้อนุเคราะห์ได้มีเมตตากับเขาทุกท่านทุกคนเนี่ย พระเจ้าว่าเมื่อเธอทำได้อย่างนี้ก็เป็นเจ้าอาวาสที่หนักแน่นมีธรรม และเธอก็เหมือนถูกเก็บตัวไว้บนสวรรค์ ฉะนั้นเราต้องสร้างบารมีด้วยไม่ใช่มากินของเก่าแล้วก็ไม่ทำอะไรอะไรมันก็ไม่ได้บารมีก็ไม่เกิด คำว่าบารมีแปลว่าขยันนั่นเอง มันเจริญสมถภาวนาสวดมนต์บูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามซึ่งมัน เก่าทรุดโทรมไปมันก็เป็นเหมือนคนน่ะแก่แล้วป่วยก็ต้องไปหาหมอดูแลตามสภาพไปอะไรอย่างเนี้ย อันไหนมันรักษาได้ก็รักษารักษาไม่ได้ก็บูรณะขึ้นมาใหม่ และเป็นการบอกชวนชวนญาติโยมทำบุญกันไปด้วยอย่างเงี้ย เนื่องด้วยปีใหม่นี้อาตมาภาพจึงได้ถือโอกาส อัญเชิญพรของพระพุทธเจ้ามากล่าวท่านทั้งหลายว่า ขอให้ท่านทั้งหลายจง สมความปรารถนาขอความปรารถนาของท่านนั้นจงสำเร็จ เอวังโหตุนะ ดังนั้นในปีใหม่นี้ท่านก็อย่าประมาทเพราะว่า วันเดือนปีที่มันผ่านไปเนี่ย มันไม่ใช่ผ่านไปเฉยๆนะ มันเอาชีวิตเราไปด้วย เอาความแข็งแรงของเราไปด้วย นะยิ่งแก่ไปแก่ไปเรี่ยวแรงก็มีน้อยความแข็งแรงก็มีน้อยอย่างเงี้ย งั้นเราก็ต้องนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าว่านี่แหละ ความแก่ความคร่ำคร่าความมีผมหงอกความมีหนังเหี่ยวความมีฟันหลุดนะความเสื่อมรอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลายนะ มันถูกคร่าไปตามวันเวลานี่แหละ ไม่ใช่โอ้ถึงปีปีเก่าผ่านแล้วปีใหม่จะมาถึงมันยินดีมาสร้างความประมาท มัวดื่มเหล้ามัวเมาสนุกสนานไม่เกิดประโยชน์อะไรกับเราเลยงั้นนะ นั่นก็ มานั่งสมาธิมาสวดมนต์มาภาวนา โอ้เราผ่านมาได้สิบสองเดือน ประสบสุขบ้างทุกข์บ้างพ้นปัญหา อะไรอื่นๆมามากมายโอ้เป็นบุญของเราหนอ แล้วก็หมั่นให้ทานหมั่น เจริญสมถภาวนาคือมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ถ้าโยมทำอย่างนี้ เอวังโหตุสำเร็จแน่นอน นะ ก็ขอบทพรนี้จงสำเร็จแก่โยมทุกท่านทุกคนที่ มีความภาคเพียรแล้วก็ได้ หมั่นให้ทานได้มีการสมาทานศีล ได้มีการฟังธรรมนะ ธรรมะที่อาตมานำมากล่าวเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้เจริญในธรรมและขอความปรารถนาของท่านนั้น จงสำเร็จ จงสำเร็จ ขอโมทนา ขอเจริญพร